หนึ่งนาทีกับกอทอสำหรับผู้ขับขี่รถยนต์ปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดขณะขับรถก็คือปัญหายามระเบิดซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาปัญหายามระเบิดขณะขับรถสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้และหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งถ้ายางเกิดระเบิดขึ้นมาแล้วนั้นเพื่อความปลอดภัยและผู้โดยสารภายในรถรวมไปถึงผู้ร่วมใช้เส้นทางต้องควบคุมสติให้ดีมองกระจกหลังว่ามีรถตามมาหรือไม่ จับพวงมาไลัยไว้ให้มั่นคงถอนคันเร่งออกถ้าถนนโลง่งค่อยๆปล่อยรถไหลไปจนเริ่มชะลอความเร็วห้ามแตะเบรกแปรงเป็นอันขาดเพราะอาจจะทำให้รถเสียหลักหมุนได้สำหรับผู้ที่ขับรถจนเกียร์ธรรมดาห้ามเหยียบคลัตโดยเด็ดขาดเพราะถ้าเหยียบคลัตจะทำให้รถลอยตัวและบังคับรถได้ยากขึ้นจนอาจเสียหลักห้ามดึงเบรกมือเพราะอาจจะทำให้รถหมุน เมื่อความเร็วลดลงพอประมาณแล้วให้ยกสัญญาณไฟเลี้ยวแล้วนำรถจอดทางซ้ายมือเพื่อความปลอดภัยครับด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกลองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม